เนาะ
เออแต่โอเคนะ
จ้า
เอ้ยอ๋อนี่คือถ้าเกิดได้
เฮ้ย สองตัวติด เฮ้ยบราซิล
โอ้ใช่อะ
โกอลิสัน อลิสัน อลิสันเลย
ไอ้แม่คุ้มไอ้แม่คุ้มแล้ว
เอ้ย
ไอดีไอ้แม่
เย้
แล้วคือคนเนี้ยดีใจของเพื่อนเนี่ย ไม่เรา
ไอ้แม่คุ้มแล้วแม่ไอ้แม่คุ้ม
เรา เดี๋ยวแบตก็จะหมด
โอ้ยแม่
สักที ร้องไหม
เครียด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 
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอาเจน
แม็คคาลิสเตอร์เอาไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
กูเล่นเอาไปเล่นเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่องอยู่ หล่อด้วย
เออ
แต่ถามว่าแพงไหมอันนี้ไม่แน่ใจ
น่ะอันนี้ดูราคาดูราคา
แต่ว่าก็น่าจะหลักล้านป่ะ เจ็ดแส
เจ็ดแสน
แพง
เออ
นโอ้ยแต่ว่าวอก็ดีใจแล้วอะ
เออโหไม่ธรรมดาว่ะ
วอล์ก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  เราเราไม่เน้นราคาเราเน้นวอล์ก
เออนี่ตัวดีที่สุดใน
เปลี่ยนมือกดเปลี่ยนมือกด
ซีซั่นนี้ของผมเลยนะ
อลิสันเหรอ
อลิสันเบเกอร์เฮ้ยอีกแล้วอะ
เหรอ เฮ้ย
โอ้ย แม่ตัวอะไร
เฮ้ยได้ไอคอนด้วย ไอคอนเนี่ยสีทองทองแต่ค้างไปแล้ว ไอคอน
เฮ้ย
ไอคอน
เม็กซิโก
อ๋อฮูโก้ซันเชสหรือเปล่า น่าจะฮูโก้ซันเชสใช่ไหม ใช
โอ้
ฮูโก้ซานเชส
่แปดเก้า เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้แม่คุ้มแล้วแม่ไอ้แม่คุ้ม
เฮ้ยหรือว่าไอดีนี้จะมากับผู้หญิง